สวัสดีครับทุกๆคนนะครับนั่งอบรมอยู่ดีๆวันนี้เสียตังค์เลยนะครับ Huawei MatePad สิบเอ็ดจุดห้า สองพันยี่สิบห้า นะครับแท็บเล็ตตัวใหม่ของ Huawei นะครับเป็นอีกครั้งที่หวนกลับมาใช้อุปกรณ์สื่อสารของ Huawei อีกครั้งหนึ่งนะครับมากับความคุ้มค่านะครับแถมปากกาแถมเมาส์แถมคีย์บอร์ดแถมนาฬิกาแถม Pocket Wi-Fi จาก เอ ไอ เอส นะครับมีเครื่องเก่ามาแลกลดอีก สองพัน บาทไม่เอานาฬิกาลดอีก สองพัน บาทเครื่องนี้ครูอ้นได้มา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเพราะว่าได้เอาเครื่องไปเทรดนะครับขอบคุณคุณครูปัทมากับพี่นัทด้วยนะครับที่เป็นธุระไปจัดซื้อให้นะครับที่เซ็นทรัลเวสเกตเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเราคุยกันแล้วว่าเออตรงนี้มันของแถมคุ้มค่ามากที่สุดก็เลยให้พี่เข้าไปดูให้พนักงานก็นำเครื่องออกมาเช็คนะครับเลือกอะไรให้เหมาะกับเรานะครับครูอ้นดูรีวิวในหลายช่องมาแล้วนะครับก็คิดว่ามันน่าจะคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดและเหมาะกับเราที่สุดแน่นอนว่าครูอ้นเป็นคนคิดเยอะเรื่องการซื้อของใช้นะครับซื้ออะไรที่มันตรงกับความจำเป็นของเราราคาอาจไม่แพงมากแต่มันใช้งานกับเราได้ดีถือว่าโอเคที่สุดแล้วนะครับในคลิปนี้ไม่ได้พูดถึงคุณสมบัติอะไรของมันนะครับก็ไปดูเอาในหลายๆช่องนะครับครูอ้นเองก่อนจะตัดสินใจซื้อก็ไปดูรีวิวมาหลายอันจนมั่นใจแล้วว่านี่แหละมันเหมาะสำหรับเรามากที่สุดที่จะมาใช้งานจริงๆก็เพิ่งซื้อ Honor ไปได้ สองสาม เดือนนะครับอันนั้นจะเอาไปให้คุณพ่อใช้นะครับนี่แพ็คเสร็จแล้วก็ส่งมาให้ที่จันทบุรีรอรับของนะครับใครที่สนใจก็ลองไปสอบถามโปรโมชั่นดูได้นะครับราคาน่าสอยมาใช้งานมากเลย สวัสดีวันอาทิตย์ครับทุกๆคนนะครับวันอาทิตย์สีแดงวันนี้นะครับเสื้อก็แดงนะครับนาฬิกาที่ใส่ก็สีแดงนะครับออกจากบ้านตั้งแต่เช้านะครับวันนี้มีอบรมนะครับก็เตรียมตัวออกมานะครับสิบสี่วันที่ผ่านมานะครับไม่เคยตื่นหลัง เจ็ดโมงเช้าเลยนะครับวันนี้ก็ไปอบรมวันที่สองนะครับก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะครับช่วงพักเที่ยงแวบออกไปเอาพัสดุมาถึงแล้วนะครับของที่สั่งไปขอบคุณคุณครูปัทมาแล้วก็ช่วงพักเที่ยงนะครับก่อนที่จะอบรมต่อก็แวบมาเติมความหวานอีกนะครับซื้อชาไทยมาเมื่อวานใส่ตู้เย็นไว้หนึ่งแก้วนะครับวันนี้ช่วง เที่ยงมันร้อนๆนะครับก็เลยออกเอาออกไปกินนะครับนี่เช็ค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 เขย่าชาไทยสีส้มของเราในวันนี้นะครับกินแล้วหวานชื่นใจนะครับในช่วงร้อนๆแบบนี้ครับวันนี้บอกว่าไม่เห็นครูพลอยนะครับที่ไหนได้อยู่ตรงนี้นะครับดูชุดมาอบรมนะครับมีผ้าห่มมาด้วยโอ้ my gosh นะครับอบรมกันไปอย่างต่อเนื่องนะครับก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้าพอสมควรนะครับอบรมเสร็จเก็บของเก็บปลั๊กไฟที่ใช้นะครับเตรียมตัวกลับบ้านได้นะครับเป็นสัปดาห์ที่ work hard อีกหนึ่งสัปดาห์นะครับกลับมายังไม่ไหวได้พักผ่อนนอนเลยนะครับต้องมาซักผ้าเพราะว่าไม่ได้ซักไว้ช่วงเช้าเพราะกลัวฝนตกนะครับก็เอาผ้าใส่เครื่องซักผ้าไปนะครับแล้วก็ใส่น้ำยาซักผ้าหอมๆยี่ห้อเดิมของเราที่ใช้นะครับ Beat Excel สูตรเข้มข้นตัวนี้ลงไปนะครับเพื่อทำการซักผ้านี่ก็คือภารกิจของคนโสดหลังการอบรมในวันนี้ครับ สวัสดีวันจันทร์ครับทุกๆคนนะครับสอบเสร็จไปแล้วนักเรียนหยุดนะครับแต่ครูยังมาทำงานนะครับวันนี้ประเดิมด้วยงานนะครับวันพระราชทานธงชาติไทยที่ตรงกับเมื่อวาน ยี่สิบแปด นะครับแต่เรามาจัดกิจกรรมในวันที่ ยี่สิบเก้า เนื่องจากว่าเมื่อวานเป็นวันหยุดนะครับก็เสร็จสิ้นไปในช่วงเช้านะครับถัดจากเสร็จพิธี เคารพธงชาติเสร็จแล้วนะครับก็มาพิธีเปิดการอบรมของยุวกาชาดนะครับโดยศึกษาธิการจังหวัดจันทบุรีนะครับที่โรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราชนุกูลนะครับมาเจอนักเรียนวันนี้มาทำอะไรน้อนะครับเลยแอคก่อย สองสามวิด้วยกันนะครับไว้ให้สนุกสนานนะครับวันนี้มีเพื่อนๆครูผู้ช่วยมานั่งทำเกรดนะครับครูอ้นยังไม่เริ่มลงมือเลยนะครับทุกคนอย่ารีบอย่ารีบรอหน่อยนะครับวันนี้ช่วงบ่ายอีกหนึ่งงานนะครับมีงานเกษียณของอำเภอท่าใหม่มาจัดที่โรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราชนุกูลเช่นกันนะครับครูเต็มก็จัดเต็มอีกแล้วนะครับสำหรับ photo booth นะครับมีไฟส่อง ทุก จุดถ่ายรูปสว่างไสว นะครับแบบ professional นะครับครูอ้นเองก็มาซ่อมสายเสียงในห้องโสตหน่อยนิดนึงรู้สึกว่ามีปัญหาช็อตตื้อๆตาๆนิดหน่อยก็เลยมาแกะดูหายเรียบร้อยนะครับแล้วก็กลับมาไปเปลี่ยนชุดกันกับครูเต็มนะครับก็เซตระบบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับทั้งระบบไฟระบบกล้องแล้วก็ เครื่องฉายต่างๆที่บริเวณเวทีเราก็ทำเสร็จแล้วนะครับตัดเกียรติยางทามกันแล้วก็หัวเราะนะครับเออเหนื่อยแล้วก็นั่งพักผ่อนนะครับเหนื่อยแล้วเราพักผ่อนก็หายนะครับ <laughs> ก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับวันนี้ก็บันเทิงเลยทีเดียวนะครับหลายงานรวมกันนะครับตัดเกรดค่อยว่ากันอีกทีว่างั้น สวัสดีวันพุธครับทุกๆคนนะครับวันนี้ก็มาทำงานแต่เช้าเหมือนเดิมนะครับบรรยากาศในช่วงปิดเทอมที่นักเรียนไม่มานะครับวันนี้ก็ออกจากบ้านพักมานะครับก็เหมือนฝนจะตกอยู่นะนะครับวันนี้มีโอกาสได้ไปอยู่ใกล้นะครับต้นตะเคียนบริเวณด้านหน้าโรงเรียนโอ้โหต้นใหญ่พอสมควรนะครับแบบว่าเขียวขจีสวยงามและต้นใหญ่มากนะครับช่วงเที่ยงนะครับเพื่อนๆคุณครูชวนออกไปกินก๋วยเตี๋ยวที่แถวแถวเขาบายสีจำชื่อร้านไม่ได้นะแต่ว่าได้เยอะมากนะครับทุกคนเชื่อไหมว่าถ้วยนี้ห้าสิบบาท นะครับแบบว่า จุกๆไปเลยนะครับกินแทบจะไม่หมดนะครับหลังจากนั้นกลับมานะครับวันนี้มีการประชุม ตรวจเกรดของนักเรียนนะครับตรวจสอบผลการเรียนของนักเรียนก็นั่งพักรอสักครู่หนึ่งนะครับก็เก็บของเล็กๆน้อยๆที่ห้องโสตนะครับได้มาเจอสองหนุ่มอีกแล้วขยันจังเลยปิดเทอมก็มานะครับมาซ้อมแข่งขันนะครับตกเย็นนอนหลับนะครับครูเต็มโทรชวนออกไปกินข้าวไม่รู้จะกินอะไรเดินไปเดินมาก็ได้ไส้กรอกอีสานแล้วกันวันนี้นะครับไปกินพอได้ไม่หิวนะครับนอนหลับขึ้นมาสลึมสลืออยู่นะครับวันนี้ก็ออกมาที่ตลาดตอนเย็นนะครับแล้วก็ไปซื้อกุ้งแช่น้ำปลามาถ้วยหนึ่งนะครับแซ่บๆกันไปนะครับเบื่อครูเต็มมาช่วงนี้อยู่ด้วยกัน ทั้งวันทั้งคืนนะครับเคลียร์งานหลายอย่างให้เสร็จนะครับก่อนที่ครูจะปิดเทอมเล็กๆน้อยๆพอได้กลับบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับมีความสุขกันไปในทุกๆวันครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับคลิปนี้ถ่ายเมื่อวันได้รับพัสดุนะครับจากกรุงเทพมานะครับคุณครูปฐมาส่งมาให้นะครับฝากเขาซื้อแท็บเล็ตไปนะครับก็แกะแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้นะครับวันนี้คลิปเก่าก็เลยมาดูว่าในกล่องมีอะไรแกะออกมาแล้วนะครับของแถมอย่างแรกก็คือเมาส์นะครับแล้วก็ Pocket Wi-Fi ครับ แล้วก็ปากกานะครับของหัวเว่ยนะครับแล้วเราก็มาแกะดูข้างในของตัวเครื่องกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเพราะว่าห่อมาเป็นอย่างดีนะครับอันนี้ลงทะเบียนกับไปรษณีย์แบบรับผิดชอบค่าเสียหายเต็มจำนวนถ้ามีเกิด สิ่งผิดพลาดตอนขนส่งนะครับก็ได้มาแล้วนะครับเครื่องนี้ก็ได้มาพร้อมคีย์บอร์ดด้วยนะครับแล้วก็ตัวแท็บเล็ตภายในเครื่องนี้ก็คือหัวเว่ย สิบเอ็ดจุดห้า สองพันยี่สิบห้า ได้ของแถมครบเต็มๆแบบนี้เลยนะครับตอนนี้ก็ได้แกะให้ทุกคนดูแล้วว่ามีอะไรนะครับของแถมคุ้มค่ามากที่ซื้อนี่อยากได้ของแถมหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะนะครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เอาคลิปที่แกะใช้มาให้ดูนะครับช่วงนี้งานเยอะมากนะครับนี่เมาส์อย่างดีเลยนะครับ ปากกาแล้วก็ Pocket Wi-Fi ของ เอ ไอ เอส นะครับก็ ลองใช้ดูนะครับเทคโนโลยีบางอย่างเราก็สามารถที่จะทดลองใช้ได้นะครับเดี๋ยวใช้แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังแล้วกันครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีครับทุกคนนะครับวันนี้มาตอนเช้านะครับเพื่อเตรียมตัวที่จะเดินทางไปโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีนะครับแต่ก็สแกนหน้าก่อนไปนะครับวันนี้มีโอกาสได้ร่วมนะครับ การเดินทางไปส่งผู้อำนวยการกรกนกดาศีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนท่าใหม่ภูลสวัสดิ์นุกูลเนื่องในโอกาสนะครับย้ายไปดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีนะครับผอ.กรกนกก็เป็นผอ.คนแรกของชีวิตข้าราชการของครูอ้นนะครับที่สพทนะครับเป็นคนใจดีมากนะครับพอมาเลือกโรงเรียนแล้วเพิ่งรู้ว่าผอ.เป็นคนสัมภาษณ์เราด้วยตอนที่มาสอบสัมภาษณ์ภาคขอนะครับผอ.ก็ใจดีนะครับให้ทำงานในสิ่งที่เราถนัดนะครับแล้วมีความสุขกับการทำงานนะครับผอ.จะถามเสมอว่ากล้องที่ขอซื้อมาเอาไปใช้ประโยชน์ถ่ายหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับแกก็จะถามอยู่บ่อยๆนะครับก็มีความสุขที่ได้เจอผู้บริหารดีๆเจอผู้ร่วมงานที่ดีก็ขอให้ผอ.นะครับไปอยู่ที่โรงเรียนใหม่มีความสุขสนุกกับการทำงานนะครับหลังจากเสร็จสิ้นส่งผอ.เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็ไปพักกินข้าวในช่วงเที่ยงนะครับวันนี้ก็ปิดกองช็อกหมวดไปด้วยนะครับการงานอาชีพของพวกเราก็มากินข้าวเที่ยงกันนะครับแล้วก็กลับมาที่โรงเรียนนะครับยังมาเจอครูเต็มนะครับซ้อมบินโดรนกับนักเรียนอีกเหมือนเดิมนะครับเพื่อจะเตรียมไปแข่งต่อนะครับคุณป้าแม่บ้านก็ขยันขันแข็งทำความสะอาดด้วยนะครับมีโอกาสได้เก็บภาพมาให้ดูด้วยนะครับแล้วก็เปิดห้องมาเจอครูพลอยอีกแล้วนะครับอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็เคลียร์งานกันรูปหลายงานมากเลยนะครับนี่ก็คือภารกิจที่เราทำในวันนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันศุกร์แล้วนะครับเช้านี้เอาไปกินข้าวเช้ากันกับเพื่อนๆนะครับเอ๊ะถ้วยตาไก่ไหมเนี่ยนะครับตาไก่จริงๆนะครับเดาว่าอันนี้คืออะไรเอ่ยแทนแทนนะครับมันคือไหน้ำพุนั่นเองนะครับอย่าคิดเป็นอย่างอื่นนะครับวันนี้เอ๊ะใครเนี่ยมาทำอะไรสองคนอย่างนี้เจอทั้งอาทิตย์เลยสัปดาห์นี้เขามาซ้อมแข่งหุ่นยนต์ว่างั้นนะครับเฮลโลนะครับทักทายกันไปนะครับสวัสดีครับทักทายกันทุกวันเลยนะครับเวลาเจอเนี่ยถ้าครูเจอก่อนครูทักก่อนแน่นอนนะครับแล้วก็เจอครูเฟรมขยันทำงานบ้านนะครับทำความสะอาดห้องนะครับอยู่ชั้นสองนะครับวันนี้เป็นกำลังใจให้กับ คุณลุงคุณน้าคุณป้าแม่บ้านนะครับที่กำลังทำความสะอาดพื้นของโรงเรียนสองวันแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับขยันขันแข็งกันทุกคนเพื่อโรงเรียนของพวกเรานะครับตกบ่ายมานะครับแบบดูครูเต็มซ้อมเด็กนักเรียนอีกเช่นเคยนะครับกำลังบินโดรนกันเลยนะครับเอ๊ะนี่มาดูการซ้อมหรือว่านั่งแคมปิ้งนะครับเก้าอี้ไม่แมทช์กันเลยนะครับ <laughs> บรรยากาศวันนี้ไม่ค่อยมีลมนะครับธงก็เลยไม่ปลิวก็เลยถ่ายมาก็แอบเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนนะครับนี่ปลั๊กไฟที่เราซื้อมาใหม่ของงานโสดนะครับใช้งานคุ้มค่าสี่ช่องเสียบแบบนี้นะครับเวลาเก็บก็หมุนเก็บเป็นล้อสายไฟเก็บยกไปยกมาสบายมากอ้าวยังมาเจอพวกนี้อีกครั้งหนึ่งตอนเย็นก่อนกลับบ้านนะครับวนเวียนกันอยู่ตรงนี้แล้วน้องหมาก็มาดูพี่ๆเขาซ้อมด้วยนะครับวันนี้นะครับคนอยู่ไหนน้องหมาก็มาอยู่ด้วยนะครับถัดจากนั้นก็กลับบ้านได้นะครับถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับบ๊ายบายเจอกับใครก่อนกลับบ้านเนี่ย